สวัสดีค่ะทุกคน Nicha Chanel นะคะ วันนี้นิชาจะมาแพ็คของส่งลูกค้านะคะทุกคน พอดีวันนี้ขายยาโดได้หนึ่งตัวนะคะ ยาโดก็จะเป็นตัวนี้คนเล่นกอล์ฟนะคะ เป็นคนเล่นกอล์ฟ เป็นคนเล่นกอล์ฟตัวนี้นะคะ ถามว่ายาโดคืออะไรนะคะ ยาโดเป็นคล้ายๆเซรามิกอะค่ะ เป็น เป็นเหมือนเซรามิกบ้านเราที่มันเป็นพวกรูปต่างๆ เหมือนแบบว่าเป็นปั้นเป็นรูปอะไรที่สวยงามนะคะทุกคน แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ นิชาก็ไม่แน่ใจนะคะ เขาเรียกว่าอะไร แต่ว่าคุณภาพหรือว่าความละเอียดอะไรเงี้ย เขาจะดีกว่าพวกเซรามิกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของฝรั่งเศสนะคะ ก็จะมีราคานิดนึง เวลาขายก็จะมีราคานิดนึงนะคะ ก็วันนี้ขายได้หนึ่งตัวนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้เราก็จะทำการแพ็คของให้ลูกค้ากันนะคะทุกคน หน้าจอโทรศัพท์นิชามันเป็นไรไม่ทราบ มันพอถ่ายถ่ายไปมันก็จะมืด มันก็จะแบบเหมือนมันตั้งเวลาอะไรไม่แน่ใจ แล้วมันก็จะดับไปเลยอะ แล้วมันก็จะไม่ เอ่อ ไม่เอ่อเนี่ยมันก็จะดับ ต้องใช้มือแตะอยู่ตลอดเวลา การแพ็คของส่งที่นี่นะคะ ก็จะต้องแพ็คอย่างละเอียดแล้วก็รอบคอบนะคะ ถ้าเกิดว่าของพังเสียหายขึ้นมาเนี่ย คือเขาจะไม่รับ อ่า เขาจะไม่รับซื้อเลยนะคะทุกคน เราก็จะต้องตีกลับเสียค่าส่งด้วย แล้วเสียเวลาด้วย แล้วก็เสียเงินอีกด้วย <laughs> เราก็เลยต้องแพ็คให้ดีนะคะ เราก็จะมีกล่องแบบนี้นะคะ มีกล่อง เดี๋ยวเราก็จะใส่ เอ่อ bubble เอ่อ ใส่เป็น แพคเกจจิ้งนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเป็นโฟมเนี่ยค่ะ เป็นโฟมเพื่อกันกระแทกเพื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้ เดี๋ยวเราก็จะใส่ไปนะคะทุกคน โอเค พอใส่เสร็จแล้วเราก็ใช้บับเบิ้ลเนี่ยนะคะ ใส่ด้านข้าง ใส่ด้านบนให้เรียบร้อยนะคะ เราต้องซีลทุกอย่างที่แบบว่าเขาจะไม่เสียหายเนาะ อยู่ที่นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าเราขยันเนาะ เราขยันทำนู่นทำนี่หาเงินนะคะ คือเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราค่อยๆเก็บไปนะคะ ได้เยอะนะคะทุกคน ได้เยอะนะคะ ทำเล็กๆน้อยๆเก็บผสมผสานไปนะทุกคน เราก็จะแบบว่ามีเงินเก็บเยอะนะคะ ถ้าเราไม่ขี้เกียจแล้วเราก็ใช้จ่ายอย่างประหยัดไม่ฟุ่มเฟือย เราก็จะมีเงินเก็บ ที่นี่คือค่าเงินแพงอะค่ะทุกคน คือถ้าเรารู้จักใช้ รู้จักเก็บ รู้จักกินนะคะ รู้จักประหยัด เราก็จะมีเงินเก็บนะคะ อันนี้เราก็จะได้ประมาณนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแพ็ค โอเค นิชาไม่มีขาตั้งกล้องนะทุกคน ก็เลยจะต้องตั้งแบบ โอเค ได้แล้วค่ะ เราก็ โอ้ my god ตายละ นิชาแพ็คผิด นิชาแพ็คผิด อันนี้อยู่ด้านบน โอเค มันใกล้จะหมดเวลาแล้วทุกคน เดี๋ยวยังไงนิชาจะมาต่อ part หน้านะคะ ก็แพ็คเสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาชมยาโดนะคะ อันนี้เป็นยาโดที่ที่เราออเดอร์มานะคะทุกคน ที่เราออเดอร์มาแล้วเราก็จะทำการขายนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็คือเราสต็อกสินค้าไว้ยังไม่ไม่มีใครซื้อนะคะ แต่เราลงอ่าลงใน eBay หมดแล้วค่ะ เราลงใน eBay หมดแล้วนะคะ เราก็จะรอลูกค้า pre-order มานะคะ แล้วเราก็จะทำการขาย นี่ค่ะทุกคน อยากให้ดูว่าเป็นประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมทุกคน ก็จะเป็น เป็น ตุ๊กตาเซรามิก อ่า ถ้าตัวตัวไหนที่เขามีดอกไม้นะคะ ดอกไม้ประมาณนี้เนาะ ก็จะแพงตรงดอกไม้หน่อยนะคะทุกคน ก็จะแพงหน่อย อ่า แต่อันนี้คือซื้อมาแล้วกล่องมันชำรุด เราก็จะ เอ่อ ราคาก็จะ ลดลงหน่อยนะคะ เพราะว่ากล่องชำรุด อันไหนที่มี อ่า ที่แบบว่า กล่องสมบูรณ์นะคะ กล่องสมบูรณ์แบบนี้นะ ก็ราคาก็จะแพง แพงนะคะ เพราะว่าทุกอย่างสมบูรณ์ กล่องสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวอันนี้คือ อันนี้ก็คือจะเป็นติดแพ็กเกจนะคะ อันนี้ลูกค้าสั่งเราก็จะมีแพ็กเกจ อ่า แล้วเราก็จะมี อ่า บาร์นะคะ มีบาร์ แบบนี้นะคะ เราก็จะติดไป ก็จะมีที่อยู่ของลูกค้านะคะ อันนี้เราก็จะใช้บริการของ ยู พี เอส นะคะ อือฮึ How many days to customer?
Mm.
ยู พี เอส
Probably three.
อือฮึ ก็ประมาณสักสามวันนะคะ ว่ามืดเร็วนะคะ มืดเร็ว ฝนมาทุกคน เห็นฝนไหมคะ ฝนมาหนาวด้วยแล้วก็ฝนด้วยทุกคน แย่ เราก็จะไปส่ง กันนะคะ เพราะว่า ยู พี เอส ปิดตอน หกโมงครึ่งค่ะทุกคน เราก็จะต้องไปส่ง เนี่ยใกล้จะหก อันนี้หกโมงสามนาทีแล้ว จะทันหรือเปล่า เดี๋ยวเรา ไปส่งของก่อนนะคะ บายค่ะ